ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นกจะมาแนะนำวิธีการ แยกกระถางของแอสโตนะคะ หลายๆคนอาจจะมีการเพาะเมล็ดแอสโตเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะคะ ก็จะต้องแยกนะคะ หรือหลายๆคน สั่งจากทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์มา เขาจะส่งให้มาแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วคือตอนมาเนี่ยมีรากมาเยอะนะคะ แต่อันนี้คือนกมาตัดแต่งเองนะคะ แล้วก็จะลงกระถางไว้นะคะ ทีนี้ ก็หลายๆคนคงจะ จะจะจะหาวิธีว่าโอ้จะมาทำยังไงดีหรือว่าจิ้มเลยได้ไหมจริงๆอ่ะจิ้มเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องตัดแต่งรากก็ได้ แต่ว่า ก็ถ้าเกิดแต่งรากเขาก็ เพราะว่าบางบางต้นเนี่ยเหี่ยวแบบนี้แล้ว นกว่าตัดรากออกนิดนึงให้เหลือประมาณนี้ก็ดีนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เริ่มหาอาหารได้นะคะ แตกรากมาใหม่เนาะอันนี้คือเป็นตัวที่นกสั่งออนไลน์มานะคะ จำไม่ได้ว่าสั่งใครมา หลายวันแล้วนะคะ จนบางต้นเนี่ยเหี่ยวแล้ว ทีเนี้ยได้เวลาที่จะต้องลงกระถางแล้วค่ะ เวลาลงกระถางนะคะก็ มันมีกระถางเล็กสุดแค่ประมาณนี้นะคะ หรือเราจะใช้เป็นกระบะสี่เหลี่ยมกระถางสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าควรจะลงกระถางดีกว่า เวลาเคลื่อนย้ายจะได้ง่ายเนาะ ทีเนี้ยมันจะมีกระถางแบบนี้กระถางสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ที่บ้านใครมีแบบไหนก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ จะมี ดินแคคตัสนะคะ แล้วก็หินภูเขาไฟหรือไม่ก็ถ่านดำบดนะคะ ไว้รองก้นกระถางนะคะ หินภูเขาไฟเบอร์นี้นะ ของนกนะคะที่ใช้อยู่นะคะ ทีนี้เราก็มีกระถางแล้วนะคะ ตัวไม้ของเราแล้วก็อย่าลืมนะคะ หินโรยหน้ากระถาง อันนี้นกใช้หินแม่น้ำนะคะ เป็นเบอร์เล็กแล้วก็เอามากรองอีกทีนะ ก็จะเล็กอีกทีนึงเล็กลงมาอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ก็ หลังจากแกะกล่องไปรษณีย์แล้วเราก็เช็คไม้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงมือ ลงมือปลูกได้เลยนะคะ ก็เตรียมกระถางเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเนาะ การปลูกก็ไม่ยากค่ะ นี่ ปกติแล้วอ่ะนกไม่ค่อยได้เพาะเมล็ด เองนะคะ ส่วนมากก็ ก็เพาะเองบ้างแต่ว่าบางส่วนก็ เราเห็นในออนไลน์เราชอบอย่างเงี้ยเราก็ซื้อ พอซื้อมาก็คือมันโตแล้วก็แข็งแรงแล้วในระดับหนึ่งคือเราไม่ต้องมาประคบประหงมมากนะคะ ส่วนไม้ที่เราเพาะก็จะเป็นไม้ที่ อย่างด่างอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างพันธุ์ที่หายากๆเราก็หามาเพาะได้อันนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไม้ที่เราชอบอยู่แล้วก็คือเลี้ยงได้ แล้วก็ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเขา ทำให้โตมาระดับหนึ่งแล้วเนาะก็ใส่หินโรยก้นกระถางไปนะคะ แล้วก็ ตักดินแคคตัสนะคะ ลงไปได้เลย อ้าว ลืมใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสด้วยก็ได้ ปุ๋ยละลายช้านะคะ เพื่อที่จะช่วยเร่งรากให้เขาได้ ออกมาหาอาหารได้เร็วนะคะ นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ดินกลบนะคะ ดินของเราโปร่งนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราตัดรากแล้วนะคะ เราก็จะจิ้มลงไปได้เลย นี่นะคะ จิ้มลงไปได้เลย ปึ๊บ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ กระถางหนึ่งเนี่ย เราจะลงสักประมาณสามหัวนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาโตกว่านี้แล้วนะคะ ประมาณ เอ่อ สองเซนครึ่งหรือสามเซนนะคะ หมายถึงว่าต่อต้นนะคะ เราก็จะค่อยย้ายกระถางอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือได้แล้ว หลังจากนั้นก็ โรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้ากระถางเมื่อกี้ อย่างนี้นะคะ ก็โรยหน้ากระถางเลย เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่ว่าหลายๆคนที่ได้ไปเนี่ย อาจจะมองว่า เอ๊ะ มาแบบที่ไม่มีกระถางอ่ะ เราจะทำยังไงดี ยากไหมที่เราจะทำต่อได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ จริงๆมาแบบนี้ก็ดีนะคะ อย่างน้อยคือเรา เราจะได้รู้ว่ารากของเขามายังไง เพราะว่าเขาก็ต้องล้างรากมาให้เราก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูซ้ำอีกรอบนึงนะคะ ก่อนอื่นก็โรยหน้ากระถางด้วยหินภูเขาไฟ เอ้ย โรยก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟนะคะ จากนั้นเราก็ตักดินแคคตัสที่เราผสมไว้หรือว่าซื้อมานะคะ แล้วก็ ตักไว้สักประมาณนี้ โรย โรยตรงช่วงกลางนะคะ ด้วยออสโมโคสนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้ รากของเขาเนี่ยได้ดูด ได้ดูดกับปุ๋ยออสโมโคสขึ้นไป แล้วก็ ทำให้ได้เริ่ม แตกรากใหม่ขึ้นมานะคะ เพราะว่ารากที่มาถึงเราเนี่ยคือมันแห้งแล้วเนาะ แล้วก็เราก็ตัดแต่งแล้วก็ทิ้งไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ หลังจากมาถึงนกเนี่ยคือมาแบบที่มีรากมานะคะ แต่เขาล้างมาให้แล้ว แล้วก็ นกมาถึงนกก็ตัดแต่งรากออกนะคะ แต่ก็แล้วแต่บางคนอาจจะไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่คือถ้าอย่างนี้คือมันจะปลูกง่ายนะคะ เวลาปลูกเนี่ยคือจิ้มลงไปได้เลย แต่ถ้ารากยังพลุงพลังเยอะแยะเนี่ย เวลาปลูกก็จะลู่ลงมากับต้น ลู่ขึ้นมากับต้น เพราะฉะนั้นเวลาปลูกเนี่ยไม้ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ ก็จะจับยากนิดนึงนะคะ ถ้าอย่างนี้คือง่ายเนาะ ค่ะ ก็จิ้มลงไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหม จิ้มลงง่ายมาก เพราะว่าเรา แต่งรากเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม้เขาก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวที่จะเริ่ม เอ่อ เริ่มปล่อยรากใหม่ออกมานะคะ ก็ประมาณ นกว่าน่าจะประมาณสามเดือนอะ สองสามเดือนนะคะ ประมาณนั้น กว่าที่เขาจะเริ่ม เริ่มแบบ ปล่อยราก แข็งแรงออกมา เห็นไหม ขนาดเราตัดแล้วอะ ก็ยังดีดออกนะ เปลี่ยนหัวก็ได้ค่ะ จะได้เร็วๆหน่อย ให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ ก็กระถางละสามต้นพอ เสร็จแล้วก็โรยหน้ากระถางเหมือนเดิมค่ะ โรยหน้ากระถาง ด้วยหินที่เราเตรียมไว้โรยหน้ากระถางนะคะ จะเป็นหินอะไรก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้หินที่เป็นสีๆนะคะ เพราะนั้นจะเป็นสารเคมีเนาะ จะมีผลกับต้นไม้เราเหมือนกันนะคะ บางคนชอบว่า เอ๊ะ เป็นสีสันสวยดีน่ารักนะคะ แต่จริงๆแล้วนกไม่แนะนำนะคะ ใช้ใช้ได้แต่ว่าไม่แนะนำนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกพอตนะคะ ก็คือหนึ่งกระถางไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะคะ มีสามต้นนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปแนะนำการที่เรา สั่งไม้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเป็นไม้รุ่นที่เล็กประมาณนี้ คือเซนเซนหนึ่งถึงเซนครึ่งนะคะ เราจะมาไปต่อยังไงก็ประมาณนี้ค่ะ แกะออกมาเช็คดูความเรียบร้อยว่าชื้นไหม ถ้าชื้นเราก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่รองแล้วก็ผึ่งไว้ ในที่ที่ลมโกกหน่อยก็ได้นะคะ ไว้สักประมาณดูว่าเออเขาแห้งแล้วนะ ไม่ไม่ไม่มีความชื้นแล้วนะคะ ก็ลงกระถางได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อที่นกจะได้หาสาระดีๆ หรือว่าทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ